สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 사랑합니다 รักทุกท่านรักทุกคนเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็คือจะทำคลุกคลุกถั่วงอกนะคะ เอาแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าเวลาเราลวกถั่วงอกกินอย่างเดียวมันรู้สึกว่ามันไม่ได้รสชาติใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เราก็จะทำใส่ให้มันมีสีสันหรือว่าให้มันน่ากินคือทำเป็นอาหารนะคะอันนี้สไตล์เกาหลีนะคะพี่แจงก็จะทำแบบสไตล์เกาหลีเพราะว่าเออพี่แจงอยู่เกาหลีนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของเกาหลีทำแบบไหนนะคะวัตถุดิบหลักก็จะมีถั่วงอกแค่นั้นเองนะคะถั่วงอกถ้าเราไม่รากอย่างเงี้ยก็ออกนะคะเอาออกนะคะมันจะได้ทานง่ายๆนะคะพวกนี้มีรากยาวนะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะมีเกลือนะคะเกลือนิดหน่อยนะแล้วก็ซอสนะคะ อืมอืมแล้วก็กระเทียมค่ะแล้วก็ พวกตกแต่งสีนะคะมีงาคั่วนะคะ และก็น้ำมันงาจ้าทำง่ายๆนะคะโอเคเรามาลงมือกันนะคะ เปิดไฟแรงนะคะเปิดไฟแรงเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เอาถั่วงอกลงไปค่ะ ถั่วงอกลงไปนะคะไฟแรง นะคะ เปิดไฟนะคะ อันนี้ปิดฝาไว้นะคะนะคะนาทีแรกก็คือจะใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ทั้งหมดประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีนะคะ ตัวลวกผักนะคะตัวผักนะคะนาทีแรกก็คือใช้ไฟแรงนะคะนาทีต่อมาใช้ไฟอ่อนนะคะ ปิดไว้ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะประมาณหกนาทีตั้งไว้เลยไม่ต้องไปสนใจนะคะทีนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันต่อเลยนะคะ เวลาเรายำใช้กระเทียมสดมันต้องเนื้อละเอียดนิดนึงพี่แจงจะเอาออกมานิดนึงนะคะเพราะว่าผักมันน้อยนะคะ อืม ค่ะก็ อืมนี่นะคะโอเคละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บไว้นะคะทีนี้เกลือเกลือพอดีเกลือของพี่แจงนี่เป็นเกลือทะเลนะคะ มัน อ่าก็เลยจะทำให้มันเป็นละเอียดละเอียดนิดนึงนะคะนะคะประมาณนี้ก็นิดนึงค่ะปลายช้อนปลายช้อนชาไหมคะมันน่าจะเค็มมาทีนี้ที่แจงต้องต้องต้องการให้มันละเอียดเพราะว่าเป็นเม็ดใหญ่นี่เกลือทะเลนะคะส่วนมากก็จะ อ่ากินเกลือทะเลกันนะคะ ก็จะทำให้มันละเอียดนิดนึง ทีนี้ก็ สีสันนะคะพี่แจงก็ใช้ต้นหอมนะคะหั่นฝอยนะคะหั่นฝอย นะคะ หั่นฝอยๆเวลาอันนี้เราเราทานมันจะสดๆเลยนะคะ แต่งสีเพื่อความหอมเพื่อมีรสชาตินะคะ ให้มีรสชาติแต่งสีให้ มีสีหลายเสียหลากสีนะคะใส่แครอทก็ได้นะคะพอดี แครอทของพี่แจงหมดก็เลยปกติก็ต้องใส่แครอทด้วยไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นถั่วงอกตัวหลักก็ได้นะคะนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าไม่นานนะคะใช้ไม่นานเพราะผักมันสุกง่ายนะคะปกติเราก็กินดิบอยู่แล้วอันนี้เราต้องการแค่ลวกสักหน่อยไม่ได้ลวกนะลวกก็ได้แต่มันน้ำมันจะเยอะเกินไปนะคะพี่แจงใช้นึ่งนะคะใช้ลักษณะแบบเอ่อไม่มีน้ำนะคะคือใส่ในกระทะร้อนนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะโอเคเดี๋ยวอ่าก็จะพอแล้วนะคะ เป็นลักษณะคั่วผักนะคะ เราต้องการอยากให้ผักมัน ไม่ต้องใช้น้ำนะคะปกติเอ่อถ้าใช้น้ำเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันน้ำเยอะปกติผักมันก็น้ำเยอะอยู่แล้วนะคะล้างเลยนะคะผักมันจะทำให้ผักหอมนะคะอย่าแช่น้ำนานนะคะ มันจะ เส้นผักมันจะอวบๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะคั่วด้วยนะคะมันก็ทำให้หอมผักด้วยนะคะ ล้างสามน้ำนะคะ น้ำประมาณสักสามน้ำนะคะน้ำเย็นๆเลยนะคะ เนี่ยผักมันก็จะอวบนะคะตัวนี้ก็คือจะทำให้เราผักมันอวบผักไม่เหี่ยวนะคะ เมื่อกี้เราคั่วผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าทำถ้าคั่วผักนะคะเวลาเรายำหรือว่าเราคลุกเนี่ยค่ะมันจะหอมมากนะคะพี่แจนเนี่ยเน้นอยากให้วิธีนี้ลองทำวิธีนี้นะคะ เราจะใช้วิธีลวกก็ได้นะคะถ้าใครจะต้องถนัดลวกนะคะ แต่ลองลองพี่แจงนำเสนอนะคะอยากให้คั่วนะเพราะมันได้หอมผักนะคะ อันนี้คือล้างต้องการช็อกตัวผักนี้ให้มันอวบนะคะ ตัวผักนี่เห็นไหมคะมันจะอวบๆอย่างนี้มีน้ำอยู่ข้างในไม่เหี่ยวใช่ไหมคะถ้าเราคือรีบล้างนะคะอย่าแช่น้ำนะคะแช่น้ำถ้าเวลาเอาน้ำออกมันก็จะเหี่ยวนะคะไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ ถั่วงอกนะคะถั่วงอกคลุกเกาหลีนะคะซุปจูหนามุนหมูชิมนะจ๊ะ ใจเกาหลีนะคะ สัดน้ำออกอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้ามีเวลาทิ้งไว้ก็คือให้น้ำออกประมาณห้านาทีสิบนาทีอย่าไปกดผักนะคะเดี๋ยวมันจะเอ่อผักมันจะยุบ เพราะว่าผักมันอ่อนอยู่แล้วนะคะเราเราอยากให้มันมีความกรอบความใสอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะใสมากแล้ว ใสใสสวยๆทั้งนั้นเลยโอเคนะคะน้ำมันจะได้ไม่เยอะนะคะทีนี้พี่แจงก็จะมาคลุกกันนะคะ เอาใส่ชามคลุกอย่างนี้นะคะ นี้เราก็ กระเทียมสดนะคะเนี่ยเราก็ใส่ประมาณนี้เข้าไปนะคะ เกลือพี่แจงก็จะใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะกลัวมันเค็มนะคะ อืมซอสนะคะ ซอสสำหรับคลุกนะคะ ประมาณนี้หนึ่งนะคะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ คืออย่าอย่าคลุกแรงนะคะเดี๋ยวผักมันจะยุบนะคะทีนี้ก็คลุกได้เลยนะคะ อืม อืมนี่นะคะหอมหอมค่ะ เวลาเราคั่วผักมันจะหอมเห็นไหมคะผักมันจะไม่ยุบมากนะคะ ผักมันก็จะเส้นอวบๆอย่างนี้เวลาเราเคี้ยวมันก็จะได้เอ่อรสชาติ ได้รสชาติในการกรุบกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะกรุบกรุบกรอบกรอบผักนะคะ อืมก็นะคะเอาผัก แต่งสีเข้าไป นะคะนะคะแล้วก็ ใส่ งางาคั่วนะคะงาคั่วหอมแล้วแต่ละกันนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ น้ำมันงานะคะ นะคะเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แจงจะทานให้ดูลองดูนะคะใช้ตัวนี้เลย อืม เห็นไหมคะผักกรอบมากเลย อร่อยค่ะ อืม หอมงา อืม อืม ลองทำกันดูนะคะ รสชาตินะคะแล้วแต่ว่าคนอยากอยากเติมเค็มก็ใส่เค็มเข้าไปเยอะนะคะแล้วแต่เอาเอาเอาตามที่ตัวเองชอบแล้วกันนะคะ อืม อันนี้พี่แจงกินแบบนี้คือค่อนข้างจะจืดนิดนึงนะคะเพราะว่า ชอบแบบนี้นะคะก็ลองทำกันดูนะคะ อืมวันนี้นะคะ เมนูกับข้าววันนี้นะคะคลุกถั่วงอกนะคะของเกาหลีก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะคะก็ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะคุยเฟื่องนะคะคุยเฟื่องวันนี้นะคะ ของพี่แจงคุยเฟื่องวันนี้ก็คือคลุกถั่วงอกนะคะคลุกถั่วงอกนะคะทำเป็นผักนะคะเวลาเราเอ่อเอ่อเวลาเราจะกินกับข้าวนะคะไม่ให้มีกับข้าวเป็นอีกเมนูหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อเราไว้กินกับอะไรก็ได้แต่คือไม่ต้องกินแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือมีการคลุกให้มันมีสีสันหรือว่าให้มันมีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปนะคะ그럼오늘안녕히계세요นะคะ시청해주셔서 감사합니다 사랑합니다บายบายแล้วก็เจอกันใหม่นะคะทุกคนสุขภาพดีนะคะบายบายแล้วก็เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ